มารู้จักทิศทั้ง 8 กันนะครับ เริ่มที่ทิศบูรพานะฮะทิศบูรพาก็คือทิศ ตะวันออก ครับตะวันออกทิศบูรพา มาทิศตะวันตกนะครับตะวันตกก็คือประจิมนะฮะประจิม ตะวันตก ครับตะวันตก อุดรอุดรคือทิศ อะไรฮะทิศเหนือนะครับอุดรทิศเหนือ จากเหนือนะครับเราก็มาทักษิณฮะทักษิณคือทิศ ใต้นะครับ ทิศใต้ อุดร อุดรเหนือทักษิณใต้ อีสานครับอีสานคือ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอีสาน ตะวัน ออกเฉียง เหนือ คืออีสานนะครับ อีสานแล้วก็มาอาคเนย์ อาคเนย์ก็คือ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้ ตะวัน ออก เฉียง ใต้นะครับขออภัยเขียนไม่สวยนะฮะตะวันออกเฉียงใต้ อาคเนย์ จากนั้นมาหรดีนะฮะหรดี ก็ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันตก เฉียง ใต้ จากนั้นมาพายัพนะครับพายัพ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวัน ตก เฉียง เหนือนะครับ เฉียงเหนือเขียนตกตัวนี้ให้สวยหน่อยนะตะวันตกนะครับก็มาทวนกันนะครับ บูรพาทิศตะวันออก ประจิมตะวันตก อุดรเหนือทิศเหนือทักษิณทิศใต้ อีสานตะวันออกเฉียงเหนือ อาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ หรดีตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็พายัพ ตะวันตกเฉียงเหนือครับผม